เบื่อแล้วไม่มีอะไรให้ขาย
เป็นราคาที่ดี
โอ้มาสิให้โมเดลมานี่ โมเดลกินเดี๋ยวจะได้สูงไงเหมือนหนูกินตอนเด็กไง
เป็นราคาที่ดี สุดๆอ่ะพูดจริงๆครับคือโปรติว่าเขาให้ราคาอย่างนี้จะบอกว่าโปรติว่า เข้าเราทั้งปีอะคิดดู แล้วกัน
ใช่ค่ะ
แล้วคือเขาเลยให้ราคาเราดีมากๆดี
หลังบ้านมี
กินกับกาแฟ
มากๆ
ไม่
จริงๆคือไม่ต้อง
ขนมเค้กกิน
กังวลเลยว่าในไลฟ์เนี่ยจะแพงนะคือโปรติว่า มั่นใจเรื่อง คุณภาพสินค้าเขาได้เขาขายน้ำมันงาดำสกัดมาเป็นล้านๆกระปุกแล้วประเด็นคือถ้าใครเลื่อนผ่านนะจะเห็นว่าคนที่พูดถึงโปรติว่าบ่อยสุดคือพี่อั๋นนะ
อ่ะฮะ
พี่อั๋นเห็นบ่อยมาก
อืม
อืม
อืมใช่ใช่
แล้วพี่อั๋นนะไม่เคยกินของไม่ดีครับบอกเลย
อืม
จริง
ใช่
ใช่
ๆไม่ว่าน้ำ
ทุก
ไม่
เรา
อย่าง
ว่าอาหารเสริม
ก็ต้องเอาของดีเข้าตัวเราอยู่แล้ว
แล้วคือโปรตีว่าเนี่ยข้อดีคือมันเป็นน้ำมันงาดำสกัด 100% แปลว่ามันออร์แกนิก 100% มันธรรมชาติ 100% ไม่ต้องกลัวเรื่องสารตกค้างนะครับ จริงๆมันไม่มีอย่างอื่นนะมันมีแค่น้ำมันงาดำแล้วมันสกัดเย็นแบบที่บอกว่าเซซามีนยังอยู่ และ2เม็ดแคปซูลอ่ะเท่ากินงาดำเป็นกิโลเลยแล้วกินกระยาสารทขนาดนั้นไม่ไหวครับจริงๆถึงเราจะพกไปโรงเรียนก็ไม่ไหว
ใครบอก แม่มาเล่า แม่เล่าบอกว่าเมื่อก่อนแม่ทำเป็นกายศาสตร์แล้วก็กินแม่ถึงได้สูง
ก็อย่า
ส่วนผมก็ไปคั่วงาดำมาให้กิน
แล้วแม่บอกว่าเขาถูหลังให้หนูจนหลังหนูบางคืออะไรอ๋อ
จริงว่า
เหนื่อย
แต่ก่อนหนูกินงาดำในฟอร์มกายศาสตร์หรอ
อืม
กิน
คั่ว
คั่วแล้วกินเปล่าๆหรอ
อืม
มันไม่ฝืดคอ
เทพไง
ยอดอ่ะ
เปิดแล้วทำไงอ่ะต้องกินไง
กินเป็นชามหรือกินเป็นไงปกติกินเยอะแค่ไหน
ช้อนไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าปริมาณ
ตักเปล่าๆช้อนหนึ่งช้อนชา
วันละ1ช้อนชา
อืม เคี้ยวๆคืนๆไปมันก็หมดแล้ว
อ๋อแต่ก่อนตอนเด็กๆอะผมสับสนระหว่างเม็ดแมงลักกับงาดำ
เออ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 มันคล้าย
ตอนเด็กๆอะ มันดูเหมือนกันมาก ใช่ไหม
ใช่
แต่เม็ดแมงลัก
ไทรอยด์กินได้ไหมคะ
ไทรอยด์กินได้ไหมคะ คือพอถามว่าเป็นโรคประจำตัวก็จะตอบแบบ กลางๆอ่ะคือหมายถึงว่าทุกอาหารเสริมอ่ะ
ราคาดีดี
ถึงเรารู้สึกว่าแบบอันนี้กินได้หรืออันนี้กินไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่า
ต้องซื้อสองกระปุกขึ้นไปนะคะราคาถึงจะน่ารัก
ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ ปรึกษาแพทย์ประจำตัว
ต้องซื้อกี่กระปุกนะคะ
สองกระปุกขึ้นไป
ต้องซื้อแบบ2กระปุกราคาจะเหลือแค่240นะราคาตามหน้าร้านอ่ะเอางี้
อ่
ใน
ตอนนี้
า
ร้านสะดวกซื้อ
เขาลด
7เม็ดขาย 80 บาทแล้วอ่ะ
รอบกว่ารอบที่แล้วพี่
จริงก็พี่จุ๋มเคยซื้อกินน่ะ
อันนี้ราคาดีมาก ทานวันละ2เม็ดตอนท้องว่างครับตอนท้องว่างมันจะดูดซึมได้ดี กินวันละ2แคปซูล1กระปุกกินได้15วันกินวันละ2แคปซูล1กระปุกมี30แคปซูลราคาที่เห็น480เนี่ยมันต้องกดเข้าไปเลือกนะมันต้องกดเข้าไปเลือกครับ ราคาเราดีมากจริงๆอยากจะเทียบให้ดูกับที่อื่นมากเดี๋ยวนะ เรากดเข้าไปอย่างนี้เรา2กระปุก
มีให้เลือกถึงสี่กระปุกเลยอะ
484เห็นไหม ราคานี้จะได้แค่2กระปุกกับ5กระปุกถึงจะได้ราคานี้
242 บาท
242บาทเท่านั้นราคาดีนะจริงๆครับเมื่อเทียบได้เลย
จริง เมื่อกี้เขาให้มา 559ยัง เมื่อกี้พี่พียัง559อยู่เลยนะ
เดี๋ยวนะนี่เคซี่ดิวในมอเขา
279
526 เรา484นะครับ
อืม
ใช่
เฉลี่ยกระปุกหนึ่งอ่ะ
ป๊า
จริง
คือ 240 บาทนะ
เขาให้ราคาเราดีจริงๆทุกร้าน
คืออย่างที่บอกครับว่าน้ำมันงาดำช่วยเรื่องอะไรน้ำมันงาดำอ่ะช่วยเรื่องกระดูกและข้อจริงช่วยเรื่องกระดูกแล้วงาดำอ่ะเป็นพืชที่มีแคลเซียมสูงแล้วจะบอกว่า
โปรตีนไม่ใช่เหรอ
แคลเซียม แล้วก็จะบอกว่าตัวงาดำอะครับ เป็นอาหารที่เป็นเหมือน superfood อยู่แล้วเนาะมันมีประโยชน์คือน้ำมันพอสกัดมาจากงาดำน้ำมันอะโวคาโดน้ำมันกระเทียมพวกนี้เป็น superfood หมด
รสอ่ะ
คือหมายความว่ามันมีประโยชน์สูงไง
อืม
แล้วโปรติว่าเป็นน้ำมันงาดำสกัด 100% สกัดเย็นจริงๆคือสารเซซามีนยังอยู่
กระเทียมช่วยเรื่องอะไรคะ
ทีเนี้ยอย่างที่บอกเดี๋ยวจะไปกระเทียมให้ครับแต่ว่าจะบอกว่าตัวน้ำมันงาดำอ่ะราคาในไลฟ์เราดีมากๆนะดีมากๆคือ
อ่าฮะ
เข้าใจว่าข้างนอกมี300กว่าบาทต่อกระปุกเนาะแต่อันเนี้ยมันราคาแค่240บาท240บาทจริงๆ ฮะ อะไรพี่ปู
ฟังให้ดูกระเทียมช่วยเรื่อง
โอ้ อ่ะกดได้นะอย่างที่บอกครับโปรติว่าเราราคา ดีมากในไลฟ์ถ้ายังไม่มั่นใจ
พี่เก่งต้องกินนะน้ำมันกระเทียมเนี่ย
ลองไปเช็คก่อน
บอก
ลองไปเช็คก่อน เพราะว่าตัวโปรติว่ามั่นใจมากว่าเขาเข้าเราทั้งปีเนี่ยเขาให้ราคาเราดีที่สุดจริงๆจริงๆของกระเทียมอาจจะพูดยากนิดนึง
เข้าทางปีจริง
มันเป็นเรื่องโรคครับ แต่ว่าตัวงาดำเนี่ยมั่นใจได้นะ
นี่เนี่ยดันออกไปเลย
ฮะ
นี่เนี่ยดันออกไป
จะบอกว่าอันเนี้ย
<laughs> ดันออกไป
ไม่ต้องกังวลเรื่องสารตกค้างถ้ากินไปเยอะๆกินไปนานๆนะเพราะบางคนกังวลว่ากินไปปีนึง2ปีแล้ว มันจะมีอะไรมันเป็นงาดำ 100% ไม่มีสารอย่างอื่นเลยครับ การที่จะได้แคปซูลน้ำมัน2แคปซูลเนี่ยถ้าเราจะกินงาดำเองจริงกินเป็นกิโลนะกินเป็นกิโลแล้วก็ ตัวเนี้ยมี paper งานวิจัยชัดเจนว่าช่วยบำรุงกระดูกอ่อนก็คือแบบข้อเข่าข้อนุ่งข้อนี่อ่ะ ถ้ามีความรู้สึกว่าปวดก๊อบแก๊บแก๊บอ่ะ อันนี้ช่วยได้เยอะครับ
ช่วงไหนมีปัญหา
มา พี่จุ๋มกิน
เลยกินน้ำไปก่อน
แล้วก็
โอ้ยแต่ก่อนบ่นปวดไม่ไหวปวดเก่งมากจนพาจะพาไปฉีดแล้วอะ ไม่แพงก็ฮะ
สั่งแล้ว2กระปุกขอบคุณครับจะบอกว่า
ซื้อมาแพงๆก็ไม่หายนะตอนนั้นน่ะที่ให้ซื้อยาซื้อมาให้กินอะไรพวกเนี้ยที่แบบเรื่องแบบเข่าอะไรเงี้ยไม่หาย
แต่เขากินตัวโปรติว่าเขาชอบนะ
เดี๋ยวนี้ดีละเขาดีแล้วอะเขาจะซื้อให้แม่อยู่เนี่ย
ใช่คือกินได้มันกินได้ต่อเนื่องครับคืออันนี้ไม่ค่อยต้องกลัวคืออย่างนี้เวลาเราอยากจะบำรุงข้อเข่าสมมุตินะมันก็มียาที่เป็นยาแบบ ยาฝรั่งอ่ะกับพวกเนี้ยที่เป็นเหมือนกึ่งสมุนไพรนะยาธรรมชาติแต่ว่า
ค่ะ
งาดำเนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่างมากแล้วเรื่องนึงที่มันช่วยก็คือเรื่องกระดูกและข้อแบบที่บอกซึ่งกินเถอะคือมันไม่ค่อยมีโทษอะไรอ่ะมันเป็นธรรมชาติจริงๆตัวเนี้ย แล้วก็ คราวที่แล้วสั่งเองไป10กระปุกจริงๆกินประจำเลยกินทุกวันเหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวขอพูดอันนี้ให้เขานิดนึง เขามีอีกตัวหนึ่งขายดีเหมือนกันครับปักให้หน่อยน้ำมัน5ชนิด
อือฮึ
ตัวโปรติว่าราคาดีมากจริงๆนะครับกดได้นะ นี่กินมาหลายกระปุกแล้วสั่งแล้วราคานี้ดีใช่ไหมครับ
วาเลน
240 บาท
วาเลน
ใช่ไหม
วาเลนนะ
ลองเอาไปทานดูนะแล้วลองบอกกันด้วยว่าเป็นยังไงนะครับส่วนอันนี้
ใช่ไหม
เอ้ย
ใช่ไหมใครแกล้งคนดูเหรอลูก
สองถูกกว่า1ใช่1จะ280ถ้า2อ่ะจะ240ต่อกระปุกครับ สวัสดีค่ะ วันนี้ขึ้นไปนอนไหม เอาร้องได้แหมเจอคอฟฟี่เห่าได้จำได้เลย วันใด ขอมือหน่อยขอมือหน่อยค่ะขอมือหน่อย ขอมือหน่อย
ตัวเก่งอยู่
กลัวตกนะ
ขึ้นไปนอนเหรอทายจะนอนไหม
ทุกคนเขามีน้ำมันอีกตัวหนึ่ง เขามีน้ำมันอีกตัวหนึ่งคือ น้ำมันสกัด5ชนิดตัวเนี้ย คือตัวเนี้ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีของเขาของโปรติว่านะครับกล่องเป็นงี้ คือมันคือเอาน้ำมันน่ะในกลุ่มอาหารที่เป็นเหมือน superfood อ่ะมาทำเป็นน้ำมัน แล้วก็อยู่ในแคปซูลหน้าตาแบบเดียวกันเลย
อะโวคาโด มะพร้าว
งา
งาหม่อนกระเทียม
กระเทียม และรำข้าว
มะเออ
ก็คือน้ำมัน5ชนิดเนี่ยคือปกติทุกคนรู้ว่าอะโวคาโดน้ำมันอะโวคาโดมีประโยชน์มากเนาะเอาไปใส่ผมผมก็นิ่มด้วย จริงๆคือน้ำมันอะโวคาโดน้ำมันงาน้ำมันกระเทียมซึ่งทุกตัวมีประโยชน์หมดนะครับทุกตัวอยู่ในกลุ่มที่แบบเป็นแบบอาหารแบบ อายุวัฒนะต้องบอกงั้นละกัน เป็นอาหารที่คนกิน แล้ว เหมือนเป็นกลุ่มธัญพืชเป็นกลุ่ม superfood อ่ะ มีน้ำมันรำข้าวน้ำมันอะโวคาโดน้ำมันงาน้ำมันมะพร้าวและน้ำมันกระเทียมอยู่ในแคปซูลเดียวเนาะตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีมากของเขาครับ ก็ถ้าใครรู้สึกว่าเรื่องข้อเข่าดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยอยากจะกินพวกแบบ อาหารที่ช่วยบำรุงหลายๆเรื่องอาหารดีๆก็ตัวนี้ได้เป็นน้ำมันสกัด5ชนิดครับกินแคปซูลเดียวได้น้ำมัน
สั่งเร็วครับ
ทุกอย่าง 5อย่างไปเลยนะ
สั่งสองกระปุก
ไปเลยอันนี้ราคาควรซื้อแบบ โปรตีนเราถึงไหนแล้วพี่ปู มีคนรออยู่
โปรตีนเขามาอีกทีหนึ่งตอน 3 ทุ่มครึ่งค่ะ
ไม่ราคา
แต่ว่า เขาจะมาอีกที flash sale ตอนเขามารอบละ 2 ทุ่มครึ่ง 3ทุ่มครึ่ง
ตอนนี้เหมือนกี่โมงรู้ปะ
4 ทุ่มครึ่งแบบเนี้ยค่ะ
ตอนนี้เราอารมณ์เหมือนแบบ5 ทุ่มแล้วอะเพราะอะไรอะ
ไม่นะหรอก
เพราะอะไรอะ
เรามาเร็ว
หรอ
เราขึ้นเร็ว
หิวข้าวไหม
จริงวันนี้เพิ่งจะ3 ทุ่มกว่า
ยัง
ไปกินข้าวก่อนไหม
เดี๋ยวขายก่อน จะบอกว่า
นี่ไง
ไม่พี่พีไปกินข้าวแล้วหนูขายนั้นให้ได้นะ
ขอน้ำมันงาดำอีกทีหนึ่งคือปักให้หน่อยครับ
ไม่ฟังอะไรกันเลยเป็นห่วงอยู่เห็นไหมฮะ
ไม่ รักนะ
ทราบค่ะ
ไม่จะบอกงี้ว่าเดี๋ยวเขาขายอันนี้แล้วเดี๋ยวขายโปรตีนพอมันจะ สามทุ่มครึ่ง แล้วไง
แล้วไงต่อ
แล้วเดี๋ยวโปรตีนเสร็จเดี๋ยวไปกินแล้วสับกัน
อุ้ยเหนื่อยอ่ะ
จะบอกว่า
ไม่มีแรงอ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวเพื่อน
โปรตีว่านะโปรตีว่าครับตัวเมื่อกี้คือน้ำมันงาดำไอ้น้ำมันงาไอ้น้ำมัน5ชนิด มีอะโวคาโดรำข้าวน้ำมันงา มะพร้าวและกระเทียมเนาะ5อย่างเลยแต่ว่าก็ยังเชียร์ตัวน้ำมันงาดำเข้าใจว่าเขาเป็นเจ้าที่ขายแบบเบอร์ต้นๆในไทยบิลบอร์ดเยอะมากโปรติว่าเนี่ยน้ำมันงาดำสายพันธุ์ที่ใช้แบบที่บอกเนาะ
กลับยัง
ค่อน